สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝนเพิ่งจะหยุดตกไปเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดหูหนูกันค่ะ ออกตามตอเอ่อต้นลูกพับที่ตัดไปเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะ พอดีตอมันเน่ามันก็เลยมีเห็ดหูหนูออก เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ เมื่อกี้ก็เก็บมาทีหนึ่งละ ไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ มันเห็นอีกสองไอไอสองที่เยอะมากก็เลยมาเอาตะกร้ามาใส่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะหญ้าเยอะมากเพราะฝนตกเยอะ ฝนตกชุมหญ้าก็เลย ขึ้นเยอะมาก แล้วหมูป่าก็เยอะ เดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ รอยหมูป่าทั้งนั้น ถล่มทลายหมดเลยนี่ รอยหมูป่า นี่ใส่เมื่อคืนนี้นะมั้งเนี่ยฮะ พอดูรอยเท้า รอยเท้าใหม่ๆอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เห็ดหูหนูที่ยุบที่ญี่ปุ่นก็มีนะคะ นี่เยอะไหมเอ่ยนี่เพราะว่ามันโดนฝน โอ้ยอันนี้เน่าแล้วมั้งเนี่ย เยอะค่ะเยอะ เยอะค่ะ อันนี้กำลังเล็กอยู่เนี่ย อันนี้ไม่เสียแล้วมั้งเนี่ย เสียไปละ เราไม่ได้ เราไม่ได้มาดูมัน มันก็เลย เหี่ยวแห้งไปเนี่ย พอดีมันโดนฝน มันก็เลยบานขึ้นมาอีกทีนึง อันนี้อันเล็กๆไว้ที่ให้มัน อันนั้นให้มันโต ตรงนี้มีไหมเอ่ย เฮ้ย ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ฮะ มันตายไปละเนี่ย ตรงนี้ อันต้นเล็กเนี่ย ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปเอาอีกอันหนึ่ง นี่ก็เป็นต้นดอกซากุระแต่หญ้าคุมหมดละ นี่เมื่อกี้ มาดู เนี่ยค่ะ อันนี้โตมาก ใหญ่มาก นี่เห็นไหมเอ่ย ฮะค่ะ เฮ้ย ใหญ่มากๆ เอายังไงเนี่ย มันเป็นตออันต้น เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นสวนลูกพลับหมดเลยค่ะ พอดีเรามาซื้อตรงนี้แต่เราไม่เอาต้นพับ ลูกพลับ เพราะว่ามันดูแลยาก ก็เลยตัดทิ้งหมดเลย โอ้ย ใหญ่มากเลยอะเนี่ย เนี่ย ดอกใหญ่มาก เนี่ย โอ้ย นี่ <laughs> บ้านเรานิดเดียว นี่ใหญ่มากเลยเนี่ย อาหารอุดมสมบูรณ์มั้งนี่นี่ใหญ่มากเลย นี่ ใหญ่มากดูดิ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลย โอ้ย สองกอดิ เอ้ยสองกอวะเขาเรียกว่าสองอะไรอะ สองที่ ได้จะเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย เมื่อวานก็ได้มา เมื่อกี้ก็ได้ไปอีก พอดีเห็นเยอะเกินก็เลย เอากล้องมาถ่ายให้เพื่อนๆดู ว่าอยู่ญี่ปุ่นมันก็ได้กินนะ ได้กินเห็ดหูหนู อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนละ นี่ค่ะเดี๋ยวไว้ให้มันโตยังมีอยู่ เนี่ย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 ยังเล็กๆอยู่เลยเนี่ยพรุ่งนี้ก็บานแล้วมั้งเนี่ย นี่เห็นไหมเอ่ย เยอะมาก อันนี้ก็เป็นต้นซากุระเพิ่งปลูกมันค่ะเนี่ย ต้นซากุระ พันคาวาสึ โอ้ยเพิ่งติดตัดเอ้ยตัดหญ้าไปสองอาทิตย์ที่แล้ว เมื่อกี้มาเอากอนี้ฮะมาเมื่อกี้มาเอาตรงนี้ กับตรงนี้เมื่อกี้ไปไหนล่ะ เออ กับตอนี้มีอีกไหมเนาะ นี่ค่ะ เมื่อกี้มาเอาตอนี้ นี่ยังเหลืออันเล็กๆอยู่เลยเนี่ย เนี่ยยังเหลือเล็กๆอยู่เนี่ยฮะ นี่ นี่เห็ดกระด้าง นี่เห็นเล็กๆอยู่ เห็นไหม เนี่ยฮะ เดี๋ยวมันฝนตกอีกรอบก็คงบานแล้วล่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูตอข้างบนว่ามีอีกไหม อันนี้ต้นดอกซากุระหมดเลยค่ะ อุ้ย มีไหมตอนี้ ตัดแล้วตัดอีกอยู่นั่นแหละ หญ้ามันขึ้นไว ตอนนี้ไม่มี มีอะไรเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้มันไม่ค่อยผุเท่าไหร่ โอ้ย โอ้ยหญ้าดูสิ คุมต้นซากุระหมดละ ตอนนี้มีไหมเอ่ย ตอนนี้ไม่มี มีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ไม่มีค่ะ ตอนนั้นจะมีไหมเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ก็ต่อต้น ลูกพลับ ต้นนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีต้นเก๋าลัก <laughs> แต่ไม่เคยได้กินเลย เพราะว่ามันลูกเล็กเราไม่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 ดูแลมันเนาะพอมันร่วงมามันก็จะมีหมูป่า มากิน แถวนี้หมูป่าเยอะมากเพราะมันเป็นเขา อันนี้ดอกโบตันก็เพิ่งบาน เพิ่งยุบไปค่ะเนี่ย เพิ่งยุบไปนี่ มีแต่ต้นดอกซากุระกับต้นลูกอันโมโม อันนี้ต้น ไฮเดรนเยีย ก็เนี่ยกำลังจะตูมตูม เนี่ย อันนี้ดอกอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ นี่ ดอกกุหลาบ ฝนตกสองวันติดกันเพิ่งหยุดเนี่ย อันนี้สีแดงแป๊ดเลย นี่สีเหลืองอุ้ยเป็นเยอะต้นนี้ นี่มันยุบแล้วเนี่ย เริ่มยุบละ อ้าววันนี้ก็ได้แค่นี้เดี๋ยวเอาไปรวมที่บ้านอีก กำใหญ่ๆ นี่ค่ะเห็ดหูหนูที่เก็บมาเมื่อกี้ค่ะ
คลิปเก็บเห็ดหูหนูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีจงเป็นของทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ